จับบนสามจับล่างสี่พี่ไม่เคยเรียนเหรอตอนมัธยมอ่ะ
นี่เรียน
นี่ไง
ของเป่านี่
เรียนอย่าบอกเรียนมาแต่ ตอนกูเรียนมาแต่กูเรียนอันนี้เลยเชลโล
เป่าเดอะฟุต สี่ไวโอลิน
อืม
หรือเครื่องกูถ่ายเป็นบล็อก ได้ไหม
อ้าว เป็นแบบลงพระอาทิตย์จันทร์
มึงไม่มี vlog บอกเลยว่าไม่มี vlog
แต่เราไม่มีบล็อกนะ
เออ
ก่อนถ่ายบอกว่าตื่นก่อน
ตื่นกันให้ไหว
ตื่นกันก่อน
เอางี้พี่เป่านี้
เออ
โดเรมีฟาซาลาทีโดอ่ะเป่าโดโดเรมีฟาลาทีโด
ไม่ได้ละตัวนี้ไปละติดลมละ
อ่ะเห็นไหมมันหยิบมันเอานิ้วออกทีละหนึ่ง
ไม่แต่นี้อีกมุมหนึ่งนะ
อ๋ออันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนคนนี่ไงเคยดูรายการทีวีมันจะมีแบบ
มา
มีหลายมุม
มีมุม
มือจะเป็นแบบล่ามภาษามือ
อันอันนี้จากห้องส่ง
จากห้องส่ง
อ่ะ
อันนี้จากห้อง
อันนี้
เราเป็น backstage เหรอ
ส่ง
น้องพร้อมอยู่จากห้องส่ง
อ่า backstage
สนุกละ
เอาไป น้องเป็นไลฟ์แล้ว
น้องเป็นไรแล้วเนี่ย
น้อง end live แล้ว
น้องพร้อมมานี่เร็วมาแบบรวม backstage กันลูก
ซึมซึมเศร้าแล้วเนี่ยไปโดดไปโดดตึกแล้วทำไงเนี่ย
พร้อมมาเร็ว backstage
เออ
เนี่ย
backstage boy เร็วๆ
งอนงอนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่างอนแล้วเนี่ยงอน
งอน
น่ะพี่
แล้ว
แล้ว
พร้อมงอนแล้ว
งอนแล้วปิดปิดไลฟ์
งอนแล้ว ปิดก่อนถ้างั้นกูปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูโดน
อ่า กูไม่เกี่ยว
ความความคิดนี้เป็นของพี่วอ
กูหนีละ
เฮ้ย
ความคิดนี้พี่วอคิดพี่วอ
ความคิดนี้เป็นของพี่วอ
ไม่ใช่
พี่วอคิด
ไอตัวไอตัวเนี้ยแสบกว่าที่คิดเยอะ
แต่พี่วอเป็นคนคิดนะ
พี่อ่านครับ
ไม่ฉันอะไรของฉัน
แล้วผมก็เลยจะไลฟ์ด้วย
แน่แม้พี่
เลยตัวตัวนี้เลยไอ
เออ
วอ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยพี่วอ
นี่เลยค่ะคนนี้ค่ะเป็นตัว
นี่คนนี้เลยคนนี้ค่ะ
จริงๆผมไม่ได้อยาก
แกล้งค่ะ
คือฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันจะเข้า
จะไลฟ์หรอก
เออ
นี่เลย
มาแบบ
ฉันบอกฉันจะไลฟ์กับพี่เฉยๆแล้วพี่คนนี้
คนนี้
เออ
ค่ะเป็นตัวเริ่ม
ไปดีกว่า
แต่พี่
เป็นกูซะงั้น
ใช่พอพี่
เดี๋ยวเน็ตหมด
ใช่ไหม
พอพี่ไลฟ์ให้ให้คนได้เห็น
ไปละบ๊ายบาย
ไม่งั้นพี่จะเล่านะไม่งั้นพี่จะเล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
การแสดงโชว์คุยของพี่บอไง
อ้าว
เอา
เอาละ
ไม่ปิดแล้ว
ไง
เอาละ
ไม่ปิดแล้ว
เอาละ
เออ
ไม่ปิดแล้ว
ถ้างั้นพี่เล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรื่องเมื่อคืน
หนูเป็นคนคิดนะเรื่องอะไรอ่ะใช่ไหม
อ่ะเอาไง
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อน
อ่าใช่ใช่ไหม
ตอบออกมา ใช่ไหม
เออโอเค
ใช่ค่ะใช่
โอเค
ไม่ไม่ แล้วแฟนคลับก็จะไปคิดไงเว้ยเป็นเรื่องกับพี่ยินแน่เลย
เอา
อะไรอะไร
ชี้ชี้ก็เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรนั่น
ไอ้
ไปละ
ไฟช็อตไงนอนไม่พอไฟช็อตไฟฟ้าสถิต
บ๊ายบายครับ กูก็นอนกู